มิหนำซ้ำยังควักลูกตาของนางทั้งสองข้าง ควักหัวใจของนางออกมาขยี้เล่น พระนางมัทรีสะดุ้งตื่นอย่างรู้สึกเสียขวัญ จนต้องรีบไปเล่าความฝันให้พระเวสสันดรได้ฟัง ฝ่ายพระเวสสันดรนั้น ล่วงรู้ถึงลางบอกเหตุจากความฝัน แต่ก็ยังโกหกนางมัทรีว่าเหตุที่ฝันทั้งหมดนั้น เป็นเพราะนางทำงานหนักและเจ็บไข้ นางมัทรีถึงจะได้รับการบอกเล่าจากสวามีอย่างนั้น แต่ก็ยังไม่สบายใจ ครั้นเมื่อนางต้องออกจากอาสมเพื่อไปเก็บผลไม้ นางจึงกำชับพระกันหากับพระชาลีเอาไว้ ว่าให้ระวังภัยและอยู่ใกล้ๆพระบิดา